ที่ จะทำอะไรให้สำเร็จด้วยดี จะทำอะไรให้สำเร็จทุกทีใครที่อยู่
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลย
ให้รวย รวย
ปัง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 เปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงร่ำรวยชื่อเสียงก้องไกลทุกที่ ทำอะไรให้สำเร็จคือดี จะทำอะไรให้สำเร็จทุกทีใครที่อยู่ตรงนี้ ขอให้รวยขอให้รวย ปังปังปังสวัสดีทุกคนเลยนะคะ สักครู่หนึ่งใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะจ๊ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะใครที่เข้ามาแล้วทักทายกันได้นะจ๊ะวันนี้ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆเลย ขอให้รวยปังปัง ขอให้ดังเปรียงเปรียง ขอให้มีชื่อเสียง ยิ่งยิ่งขึ้นไป ขออนุญาตแชร์ตัวเองแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะจ๊ะ ขอให้คนจนจน กลายเป็นคนรวย ขอให้บุญหนุนช่วยชีวิตปลอดภัยสวัสดีนะคะ แป๊บหนึ่ง หนาว สวัสดีค่ะใครที่เข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะวันนี้ไม่ได้ใส่คอนแทคมองไม่เห็นเลย หนาวไหมหนาวไหม ฝนตกไหมคะใครอยู่จังหวัดไหนบ้างฝนตกไหมคะสวัสดีทุกคนเลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะจ๊ะ หนาววันนี้นะคะหัวข้อเด็ดมากเปิดหน้ากล้องเงินทองไหลเข้าในยุค ห้าจี ให้ทำสิ่งนี้นะคะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ติ้งหนองติ้งหนองติ้งหนองสักครู่เดียวนะคะ กลายเป็นคนรวย ขอให้บุญหนุนช่วยชีวิตปลอดภัยสวัสดีจ้าใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะจ๊ะ บอกเลยว่าถ้าใครรู้เทคนิคนี้นะคะเงินทองไหลเข้ารัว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 แน่นอนจ้า สวัสดีครับผม ใครอยู่จังหวัดไหนบ้างทักทายกันได้นะคะฝนตกไหมเอ่ยหนาวมากๆเลยที่กรุงเทพ เสียงชัดสัญญาณชัดไหมคะขอเช็คเสียงตัวเองแป๊บนึง โอเคเสียงชัดนะคะ สวัสดีจ้าสวัสดีทุกคนเลย อีกรอบนึง ขอไหว้ครูแป๊บหนึ่ง หนาวเต้นแก้หนาว สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะสวัสดีนะคะหัวข้อเด่นมากเลยนะคะเปิดหน้ากล้องยังไงนะคะให้ตังไหลเข้ารัวๆในยุค ห้าจี สวัสดีค่ะคุณ
ขอให้รวยปังปัง
คุณนุกกี้หรือเปล่านะคะเก่งภาษาอังกฤษมากเลยนะคะ ขอให้มีชื่อเสียง ยิ่งยิ่งขึ้นไปอู้หนาวจริงๆเลย
ขอให้คนสนใจ
กลายเป็นคนรวยสวัสดีค่ะ
ขอให้บุญหนุนช่วยชีวิตปลอดภัยจงอย่าเจ็บอย่า
รอเพื่อนแป๊บดึง ป่วยสิ้นไรโลกกลายเป็นชาตินี้ชาติหน้าตลอดไป ทำการขายให้ขายดีขายดีโอเคขอบคุณเพลงแม่นะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะคอไปเบาๆสวัสดีทุกคนเลยนะคะก็จะ หัวฟูๆนิดนึงวันนี้จะแต่งตัวแบบสบายๆสวยๆสไตล์นี้สไตล์เหมือนอวตารใน Facebook นะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะจอยนะคะก็นะคะปัจจุบันนะคะก็เป็นแม่ค้าออนไลน์ทำธุรกิจออนไลน์นะคะขาย ระบบนะคะอยู่ที่ภายใต้แบรนด์ ที เอส ดับเบิลยู นะคะก็สวัสดีทุกคนเลยที่เข้ามานะคะแล้วก็อีกหลายคนที่จะมาย้อนฟังนะคะวันนี้นะคะเรานะคะมานะคะว่าเปิดหน้ากล้องยังไงเงินทองไหลเข้ารัวๆนะคะก็สวัสดีทุกคนเลยนะคะสวัสดีพี่แป๋วค่ะค่ะ ก็นะคะจอยบอกได้เลยนะคะก็เริ่มเลยละกันเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะวันนี้นะคะก่อนอื่นนะคะสวัสดีค่ะคุณส่องแสงนะคะ ก่อนอื่นนะคะที่นะคะที่เราจะมาเปิดหน้ากล้องที่เราจะรับทรัพย์ที่เราจะมีเงินไหลเข้ามาเนี่ยอันดับแรกนะคะสิ่งที่เราต้องทำก่อนนะคะเรานะคะต้องเรียนรู้กฎแรงดึงดูดก่อนกฎแรงดึงดูดนี้คืออะไรกฎแรงดึงดูดนี้คือถ้าใครไม่เข้าใจให้ไป search YouTube หรือ Google นะคะ เป็นกฎนิวรอนที่เขาเรียกว่าอะไรในในสมองเรามันจะมีนิวรอนที่อยู่ในหัวที่เป็นประจุบวกจับด้านดีด้านลบนะคะอยู่ในหัวของเราอยู่แล้วทำไมถึงแนะนำให้เรียนกฎแรงดึงดูดก่อนวันนี้ก่อนที่คุณจะมาออกหน้ากล้องก่อนที่คุณจะมาพูดกับใครก่อนที่คุณจะมาสอนใครถ้าวันนี้คุณไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเองคุณไม่มีความเชื่อว่าเราทำได้คุณไม่มีความเชื่อว่าคุณคือแม่เหล็กดึงดูดเงินคุณไม่มีความเชื่อว่าคุณสามารถขายของชิ้นหนึ่งให้ใครได้ คุณก็ไม่สามารถที่จะออกหน้ากล้องได้ฉะนั้นสิ่งที่จอยแนะนำก็คือคุณไปเรียนกฎแรงดึงดูดก่อนเพื่ออะไรเพื่อตอกย้ำว่าเราสามารถทำได้เพื่อเป็นกฎเขาเรียกว่าอะไรเพื่อเป็นความเชื่อมั่นในหัวใจเราถูกต้องไหมคะเออแล้วพอเราเรียนกฎแรงดึงดูดแล้วเราเคลียร์สมองแล้วเคลียร์จิตเคลียร์ใจแล้วว่าเราอ่ะสามารถทำได้เราเชื่อมั่นในตัวเองเราตระหนักแล้วว่าเฮ้ยกูเนี่ยคือแม่เหล็กดึงดูดเงินกูเนี่ยคือทุกสิ่งทุกอย่างที่เงินและความมั่งคั่งจะดึงดูดมาหากู อันนี้คือ Facebook ส่วนตัวนะคะใช้คำที่ตัวเองถนัดโอเคไหมใครฟังได้ก็ฟังฟังไม่ได้ก็ต้องฟังนะคะฟังไม่ได้ก็ต้องฟังโอเคไหมคะเพราะว่าจอยกำลังจะมาบอกเทคนิคดีๆนั่นเองนะคะวันนี้นะคะ เป็นนะคะกฎแรงดึงดูดนะคะโดยที่นะคะครูบาอาจารย์ของจอยก็คือครูสิตาได้กลั่นกรองได้เก็บเทคนิคได้วิเคราะห์ เขาเรียกว่าอะไรตีแผ่มันออกมาแล้วในนะคะเป็นนะคะคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันนั่นเองอ่าถ้าสมมติว่าใครฟังจอยทุกวันหรือถ้าใครผ่าน Facebook จะรู้จักอยู่แล้วว่าคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันของครูสิตาดังแค่ไหนอ่าถูกต้องไหมดังแค่ไหนนะคะจอยนะคะเป็นคนหนึ่งที่เติบโตมาจากคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันเป็นคนหนึ่งที่เรียนคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันแล้วรู้สึกว่าตัวเองได้รับความสุขได้รับเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรได้รับตัวเองรู้สึกว่าตัวเองเป็นสุดที่รักของแฟนเป็นสุดที่รักของทุกคนของทุกสรรพสิ่งพอเรียนแล้วนะคะเรารู้สึกว่าเราหัวเราะมากขึ้นยิ้มมากขึ้นมีความสดชื่นมากขึ้นนะคะ แล้วนะคะทำไมครูสิตาถึงมักพูดคำว่าโลกภายในสร้างสรรค์โลกภายนอกจอยโคตรเชื่อคำนี้จริงๆค่ะวันนี้นะคะจอยนะคะเป็นคนหนึ่งในอดีตนะคะเป็นคนหนึ่งที่มีความคิดลบเป็นคนหนึ่งที่เขาเรียกอะไรนะเป็นโรคซึมเศร้าด้วยซ้ำนะในอดีตที่ผ่านมานะคะแล้วนะคะจอยมาตื่นรู้กับคลิปมหากาพย์จอยมาฟื้นตัวเองเขาเรียกว่าเกิดใหม่ในร่างเดิมกับคลิปมหากาพย์จริงๆพอนะคะจอยรู้สึกดีนะคะพอจอยรู้สึกดีรู้สึกสดชื่นรู้สึกมีชีวิตชีวาจอยก็เริ่มโพสต์ Facebook เริ่มบอกต่อในสิ่งที่จอยได้รับกับผู้คนคุณเชื่อไหมมันเกิดอะไรขึ้น มันเขาเรียกว่าอะไรมีผู้คนมากมายเข้ามาสนับสนุนเราจากทุกช่องทางปกติเราเล่นอยู่แล้ว Facebook Instagram YouTube TikTok ไลน์ อ่า Pinterest อะไรอีก Twitter เราเล่นอยู่แล้วเราเสียค่าอินเทอร์เน็ตให้มันอยู่แล้วถูกไหมคะอืมแล้วด้วยนิสัยของคนเราก็คือว่าเล่นก็อยากจะได้ขึ้นที่มันสปื๊ดสปาร์ตเร็วๆถูกไหมก็ยอมเสียเยอะขึ้นฉะนั้นนะคะจอยรู้สึกตื่นรู้เลยว่าอ๋อเมื่อก่อนที่กูขายอะไรออกไปที่กูขายไม่ได้ที่กูทำอะไรไม่ได้เพราะจิตใจกูมันมัวหมอง เพราะกูไม่ตื่นรู้เพราะกูไม่เบิกบานเพราะกูไม่สดชื่น จอยเป็นคนหนึ่งที่เป็นมีความกล้ามากๆแต่ด้วยวิกฤตบางอย่างทำให้จอยไม่มีความกล้านะคะเออนะคะแล้วพอจอยมาเรียนคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันของครูสิตามันทำให้ข้างในจอยสดใสมันทำให้ข้างในจอยรู้สึกดีมันทำให้ข้างในจอยรู้สึกว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะกูยิ้มได้แม้กระทั่งกูล้มอะไรประมาณเนี้ยเออนะคะแล้วนะคะจอยก็เริ่มรู้สึกออกมาแบ่งปันแบ่งปันแบ่งปันโดยที่ว่าถ้าสมมติว่าใครทักมาหรืออะไรเงี้ยถ้าสมมติว่าเขายังไม่ได้จอยก็จะสังเกตเขาพูดหรืออะไรเขายังไม่ได้ก็ก็จะบอกว่าเอ้ยเรียนรู้คลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันก่อนนะคะเรียนรู้คลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันก่อนนะคะ จอยให้โดยที่จอยไม่หวังผลตอบแทนให้โดยที่ไม่คิดว่าคุณจะซื้อหรือไม่ซื้อกับเรา วันนี้ขอโทษทุกคนด้วยนะคะตาจะดูลอยๆหน่อยเนาะเพราะว่าไม่ได้ใส่คอนแทคเพราะว่าเจ็บตานิดนึงนะคะอืมนะคะให้สุดท้ายเขาก็กลับมาสนับสนุนเรามันทำให้จอยนะคะ มันทำให้จอยรู้สึกดีมันทำให้จอยรู้สึกตื่นรู้ยิ่งเมื่อคืนนะคะแม่สิตาสอนไลฟ์หน้าเพจนะคะบอกว่าคุณไม่ต้องเสียใจคุณไม่ต้องดราม่าคุณไม่ต้องอะไรเลยถ้าสมมุติว่าคุณโดนไล่ออกจากงานเพียงเพราะคุณคิดบวกคิดดีทำดีจอยไม่เสียใจเลยค่ะตอนแรกถามว่าเสียใจไหมเสียใจแต่บอกเลยว่าไม่เสียใจแล้วนะคะเหมือนกับแบบว่าโหถีบให้เรามารวยถีบให้เรามามีรายได้นี่เองนะคะจนกระทั่งตอนนี้นะคะจอยกล้าการันตีได้เลยค่ะว่า ตื่นเช้ามาเรียนรู้คอร์สนั่งสมาธิขอบคุณทุกสรรพสิ่งเชื่อไหมไม่รู้ลูกค้ามาจากไหนไม่รู้คนเอ่อเขาเรียกว่าอะไรผู้คนสนับสนุนมาจากทางทิศทางไหนบ้างจอยรับรายได้ทุกวันโดยที่ยังไม่ได้เดินทางออกไปทำงานเลยนะคะเออมันเป็นข้อดีอย่างนี้นี่เองคำหนึ่งที่จอยตื่นรู้สุดๆก็คือโลกภายในสร้างสรรค์โลกภายนอกมันไม่ใช่แค่เราดึงดูดได้แค่เรื่องเงินมันไม่ใช่เราดึงดูดได้แค่เรื่องเงินทองหรือสิ่งของแต่มันทำให้เราดึงดูดได้ถึงความรักความเห็นใจ ความจริงใจจากเพื่อนมนุษย์ด้วยกันจากทุกๆคนเพราะวันนี้ถ้าเราเรียนรู้ที่เราจะเป็นผู้ให้แล้วเชื่อเถอะค่ะสักวันหนึ่งเราก็จะได้เป็นผู้รับเองอ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีเอ่อขอขอโทษนะที่จำชื่อไม่ได้แต่จำหน้าได้นะคะคิดถึงมากๆเลยนะคะ พี่สุรัตน์นะคะ อืมนะคะ สวัสดีค่ะโอ้ยดีใจมากๆเลยนะคะ เข้ามาดูวันนี้นะคะ ก็นะคะจอยนะคะขอเป็นกระบอกเสียงหนึ่งนะคะ ที่จะเป็นนักประชาสัมพันธ์ด้านดี ให้ทุกคนนะคะมาคิดดีทำดีพูดดีกันเถอะนะคะ วันนี้ถ้าใครไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นที่ตรงไหน ถ้าใครไม่รู้ว่าจะจับจุดได้ที่ตรงไหน อยากให้ทุกคนดูจอยเป็นตัวอย่าง หรือทักจะมาว่าคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันที่จอยพูดถึงบ่อยๆบ่อยๆมันคืออะไร มันคืออะไรนะคะ บอกเลยว่าถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงิน แล้วคุณมาฟังคลิปมหากาพย์คุณยิ่งจะได้ความสุขถาโถมเข้ามาหาคุณ แล้วถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ต้องการเงินทองมากมาย คุณดูคลิปมหากาพย์เงินทองก็จะวิ่งเข้ามาหาคุณเฉกเช่นเดียวกันกับที่จอยได้รับนะคะ วันนี้จอยมาแบ่งปันสั้นๆ ตื่นรู้สั้นๆ แค่คำว่าโลกภายในสร้างสรรค์โลกภายนอก มันรู้สึกดี มันรู้สึกฟิน มันรู้สึกอินยังไงบ้างนะคะ ก็ถ้าใครรักและก็ชอบนะคะ ก็แชร์คลิปนี้ออกไปนะคะ ก็วันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่เข้ามาดูแล้วก็อีกหลายคนที่จะมาย้อนฟังนะคะ วันนี้ขออนุญาตนะคะ ลาทุกคนไปก่อนนะคะ ด้วยเพลงนี้นะคะ บ้าและรวยของครูสิตานะคะ แล้วไม่สำเร็จก็ด่ากัน สวัสดีค่ะ คุณพงษ์วิทย์นะคะ จบแล้วนะคะ มีคนเต้นเต้นเก่งกว่าเราอีกนะคะ เออ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ
แต่เชื่อไหม